สวัสดีตอนเช้าค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเบิดมื้อ เมื่อวานขอนแก่นฝนตกเบิดมื้อ เมื่อคืนไปกินข้าวกับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายพ่อก็ฝนตกคือกัน อันนี้อยู่สารคามเด้อพี่น้อง ซ้ายมือเราคือมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขวามือก็เขตของมหาวิทยาลัยมหาสารคามเหมือนกัน มื้อนี้จะไปงานขาวดำที่บุรีรัมย์ แล้วก็เดินทางออกจากขอนแก่นมาสารคามมารับเพื่อน จะไปบุรีรัมย์ด้วยกัน ไปงานขาวดำค่ะพี่น้อง ตอนนี้ 11 โมงละ บุรีรัมย์กะอีกประมาณ 200 กิโลเนาะ จุดหมายปลายทางที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนอยู่ มารับเพื่อนอยู่สารคาม ไปออกจากขอนแก่นก่อนมารับเพื่อนอยู่สารคาม แล้วก็จะเข้าวาปี แล้วก็พยัคฆ์ แล้วก็สตึกบุรีรัมย์เลย คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะ สมัยก่อนนั่งรถจาก แต่กี้อยู่อรัญเนาะ แต่ก่อนเนี่ยอยู่อรัญ กลับบ้านแต่ละเทื่อเนี่ยนั่งรถสายอรัญ จันทน์ บุรีรัมย์ ขอนแก่น สายยาว เวลากลับบ้านนั่งรถบัสกลับมา รู้สึกว่าก็สบายดีเดะล่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สิให้กลับไปนั่งรถโดยสารอีก ข้อยบ่ไป รู้สึกว่ามันช้า มันบ่ทันใจ มันบ่สะดวก กำลังรอเพื่อนนะคะ เช้าๆ รถก็หลายอยู่ตั๊วละ สารคามก็ได้ ขนาดเขตนอกเมืองเด้นี่ ฝนตกรินปอแปะปอแปะมาแต่ขอนแก่น พอมาฮอดสารคามก็ฟ้าแจ้ง แต่ว่าคิดว่าน่าจะตกอีกอยู่ใน เบิ่งท้องฟ้ามืดมืด ท้องฟ้าเมืองสารคามบ่แตกต่างจากขอนแก่นเลยพี่น้อง แค่นี้นะคะ เฮงๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ